เปิดคลิปสิคะ
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับผม กับแฟนของผมนะครับวันนี้เราก็ จะไปอุบลราชธานีนะครับเพื่อทำการ เช่าชุดแต่งงานกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ทำงานครึ่งวันนะครับแล้วก็นั่งแท็กซี่จากที่ทำงานมา ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าเราก็ได้ทำการเช็คอิน ด้วยแอปของนกแอร์มือถือนะครับผม เราได้จองตั๋วเครื่องบินจากนกแอร์เนี่ย เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับ แล้วก็เขาให้เช็คอิน ก่อนต้องเช็คอินก่อน สี่ ชั่วโมงนะครับ ก่อน สี่ ชั่วโมงที่เครื่องบินจะออกนะครับ โอเคนะครับเรามาถึงอุบลแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปเอารถนะครับ เพื่อจะไปบ้านโนนดูต่อนะครับผม เมื่อคืนเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดอุบลนะครับ ประมาณสัก ห้าโมงหกโมงเย็นนะครับ มาถึงก็มืดเลยนะครับมันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับผม พอมาถึงก็พักที่บ้าน บ้านโนนดูหนึ่งคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันรุ่งขึ้นนะครับผมวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป ซื้อของนะครับเตรียมพิธีแล้วก็ ไปดูชุดนะครับ ใกล้ถึงแมคโครแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกัน แล้วก็มาหาสถานที่เช่าชุดแต่งงานนะครับ โอเคนะครับหลังจากหาชุดมาทั้งวันนะครับในที่สุดก็ได้นะครับผม ก็เป็นชุดสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแทรกภาพให้ดูนะครับผม โอเคสวยงามมากนะครับ เป็นชุดของอ่า อีสานนะครับสไตล์อีสาน สีน้ำเงินสวยมากเลยนะครับ มีเครื่องประดับด้วยนะครับ คุณแม่นะครับ คุณแม่ทักทายกล้องหน่อยครับ
นี่ของดังไกลเหรอ
ทักทายครับท่านผู้ชมหน่อยครับ คุณแม่
อะไร
ทักทายกล้องหน่อยครับ
ทักทายอะไรอ่ะ
ทักทายชูนิ้วอะไรก็ได้ สวัสดีอะไรก็ได้
อ๋อชูชูชูสามนิ้วเหรอ
ว้าย ขออนุญาตปิดกล้องเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ